ถ้าท่านชื่นชอบสไตล์การแนะนำสาธิตวิธีการใช้แอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมต่างๆของเพื่อนไอทีอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเพื่อนไอทีของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube ของเพื่อนไอทีนะครับ แล้วก็ทักทายไปยังทุกแพลตฟอร์มที่คลิปของผมจะไปถึงนะครับ วันนี้พบกับผมจันทาวรเพื่อนไอทีนะครับ ก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพี่ป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับ ไปรู้จัก add-on ของ nvda อีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Typing Setting นะครับ Typing Setting เอาไว้ทำอะไรนะครับ Typing Setting เอาไว้ใช้สำหรับที่เราพิมพ์นะครับ เขาจะมีเสียงออกมานะครับ ซึ่งก็จะมีมากกว่าหนึ่งเสียงให้เลือกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นนะครับ ตัวหนึ่งนะครับของ nvda ก็แล้วกันนะครับสำหรับ add-on ตัวนี้นะครับ พร้อมกันแล้ว เราก็จะไปติดตั้งนะครับ ส่วน Link Download นั้น ผมจะวางไว้ในคำอธิบายนะครับ หรืออที่เรียกกันว่า description นะครับ ให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดเอาเองนะครับ ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ผมก็กด Windows M มาที่หน้า Desktop เลยครับ
Desktop admin หนึ่ง of สี่
ผมใช้ Windows สิบเอ็ด นะครับ ร่วมกับ nvda และ พี พี เอ ตาทิปนะครับ ก็เข้าไปใน User Folder ของผมเลยครับ
Admin I V dot c dot
ผมก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ เพราะว่าผมดาวน์โหลดมาแล้ว
Desk dot down I V typing settings
นี่ครับ ตอนนี้เขาก็เป็นเวอร์ชัน
E typing settings ศูนย์จุดหนึ่ง dot nv
ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เมื่อเราเจอแล้วก็ติดตั้งเลยครับ ทำการ Enter ลงไปครับ
Add-on installation data are you sure you want to install the add-on only install add-on from trusted source จุด Add-on colon typing settings ศูนย์จุดหนึ่ง
ก็จะมีคำเตือนอย่างนี้นะครับ ก็แท็บไปนะครับ
Yes button alt Y
yes ไปเลยครับ
Dot in restart nvda dot change word to add-on จุด You must restart nvda for these change to take effect จุด
เขาก็บอกว่าต้องการ restart nvda ไหมนะครับ ก็ตอบ yes ไปเลยนะครับ ตอนนี้เขาก็โฟกัสอยู่ที่
Yes button focus off
yes อยู่แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆเผลอแท็บไปก็จะเป็น
No button alt N
no นะครับ ให้เลือก yes นะครับ
Yes button alt Y
โดยการแท็บกลับไปหรือ shift tab ก็ได้นะครับ เมื่อเจอแล้ว enter ไปเลยครับ
P P A
มาแล้วนะครับ ก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ผมก็ขอ Alt เอฟ โฟร์ ออกมาก่อน
Desktop
จากนั้นลองนะครับ ลองพิมพ์ดูนะครับ
Start Level หนึ่ง N Notepad Untitled Notepad
นะครับ เวลาเราพิมพ์ก็จะมีเสียงอย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมไม่ให้เขาอ่านตัวอักษรนะครับ อย่างสมมุติว่าถ้าผมให้เขาอ่านตัวอักษร
Speak Type Character Any
อ่า
F L L L W N F F F
ประมาณนี้ครับ
Speak Type Character in edit box only L K S
นี่ครับ
Speak Type Character off
ก็จากปกติเรากด insert เลขสองก็จะมี
Speak Type Character anywhere
anywhere นะครับ
Speak Type Character in edit box only
edit box only นะครับ แล้วก็
Speak Type Character off
ค่า default ของ nvda นะครับ จะมีแค่ on off แค่นั้นนะครับ แต่อันนี้เขาก็เพิ่มมานะครับ ให้เราเลือกนะครับ แล้วเราจะไปเปลี่ยนเสียงการพิมพ์แบบอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับ เราสามารถไปเปลี่ยนได้ครับ เดี๋ยวผมขอ Alt เอฟ โฟร์ ออกไปก่อน
Notepad
Don't save ไปก่อนนะ ครับ
Don't save Desktop
ให้เราไปที่ nvda เมนูด้วยการกด insert N นะครับ
N V D A menu
จากนั้นให้กดไปที่ preference นะครับกดตัว P ก็ได้
Settings S
ก็จะมาที่ setting นะครับ ให้เรา enter ลงมาที่ setting นะครับ
N V D A Settings colon General วงเล็บเปิด Normal Configuration
ก็จะมาที่หน้า general setting นะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อน
Speech Switch Keyboard Mouse Off Review Cursor เจ็ด Off
อ่าค่อยๆเลื่อนอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะไปทางลัดเลยแล้วกันกดตัว T นะครับ
Typing Settings สี่เจ็ด off
นะครับ ก็จะมี typing setting อยู่ให้เราแท็บไปนะครับ เมื่อเจอคำว่า typing setting แล้ว
Typing Settings Property Page Typing Sound colon Combo Box Samsung colon
นี่ครับ ก็จะมี Samsung อ่าแต่ค่า default ของเขาจะเป็น iPhone นะครับ สงสัยค่า default ของเขานะครับ เขาจำเมื่อที่ผมติดตั้งไปแล้วนะครับ ผมเคยติดตั้งไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ผมก็ต้องลบออกนะครับ เพื่อจะมาติดตั้งให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ พี่ป้าน้าอาได้ดูนะครับ ก็ลองเปลี่ยนเป็น iPhone ดูอ่ะ
iPhone
เปลี่ยนเป็น iPhone ก็ ไปโอเคนะครับ จะแท็บหรือ Shift Tab ก็ได้ ผมขอกด Shift Tab ก็แล้วกันนะครับ
Cat apply button cancel OK button
อ่าโอเค
Desktop admin หนึ่ง
เมื่อเปลี่ยนเป็น iPhone แล้วลองพิมพ์ดูนะครับ
Start Windows Search N Note Notepad
อ่าผมเข้า Notepad เมื่อเรากด Start Menu แล้วนะครับ เราจะพิมพ์ตัวอักษรใดๆนะครับ เขาก็จะมีเสียงให้เรานะครับ ยกเว้นแต่ที่เรากด heading หรือหัวข้อต่างๆในเว็บไซต์ หรือจะกดตัว T ตัว D ตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในหน้าเดสก์ท็อปเขาจะไม่มีเสียงอย่างนี้นะครับ อ่ะ ลองพิมพ์ดู อันนี้ผมไม่ให้เขาอ่านตัวอักษรนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆให้เขาอ่านตัวอักษรเขาก็จะมีเสียงอย่างนี้พร้อมกับอ่านตัวอักษรออกมาก็ไก่ข้อไข่หรือ A B C D ประมาณนี้นะครับมีเสียงรบกวนด้วยต้องขออภัยนะครับอ่ะเราลองไปเปลี่ยนเสียง อ่าอีกเสียงหนึ่งนะครับ
Notepad blank don't set Desktop
ผมก็ไปที่ nvda เมนู
N V D A
กดตัว P
Setting S
P นี่คือ P Poland นะครับ แล้วก็เขาจะมาหน้า setting หน้า setting นะครับ ให้กด enter ไปเลยครับ
N V D A Setting colon General วง
แล้วให้กดตัว T ไปหาคำว่า typing setting นะครับ
Typing Setting สี่เจ็ด off
แล้วกดแท็บไปเลยครับ
Typing Setting Property Page Typing Sound colon Combo Box iPhone colon
ให้เราเลื่อนมา
Samsung
Samsung ถ้าเพื่อนๆจะเลือกก็เลือกนะครับ
Samsung สอง
Samsung สอง
Samsung สาม
Samsung สาม
Typing หนึ่ง Samsung สาม
อ่ะผมลองเอา Samsung สาม ดูนะครับ ก็ชิปแท็บมาหาโอเค
Cat Apply Button Cancel OK Button Desktop App Google App หนึ่ง
นี่ครับ ผมกดตัว T
D P C Off
เขาจะไม่ดังแต๊กแต๊กแต๊กเหมือนเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เข้าสู่โหมดการพิมพ์นะครับ
Google App หนึ่ง
ถ้าตราบใดที่เรายังไม่เข้าสู่โหมดการพิมพ์เขาจะไม่ดังนะครับ ถ้าเราเข้าเบราว์เซอร์
บอลาโบห้ายี่สิบไบไดส์เบรฟแท็บไมเบรฟทู
แล้วให้เราพิมพ์สักตัวอักษรหนึ่งครับว่า U อ่ะผมลองกดอ่ะผมกด Y ก็ได้
วงเล็บเปิดวงเล็บปิด
อ่าแล้วก็จะดังป๊อกขึ้นมานะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นการพิมพ์ตัวอักษรแล้ว แต่ถ้าเราอ้อยโฟออกมา
Desktop Bref แอปหนึ่ง off สี่สิบหก
กดตัว Y ก็จะไม่มีผลนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ ใน
Google App หนึ่ง off
โหมดของการพิมพ์นั่นเองนะครับอ่ะผมลองเปิด Notepad ขึ้นมานะครับ
N Note Untitled Notepad Tidy
ก็จะมีเสียงอย่างนี้นะครับและย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าให้เขาอ่านตัวอักษร
Speak T L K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  D D D N N N V V C F
ประมาณนี้นะครับ
Speak Speak T character off
เขาก็จะมีเสียงอ่านตัวอักษรพร้อมกับเสียงอย่างนี้ไปด้วยนะครับอ่ะลองอีกสักเสียงหนึ่งนะครับ
Notepad don't save Desktop
เอาสักเสียงหนึ่งไป nvda เมนูเหมือนเดิม
N V D A
แล้วก็กดตัว P
Setting
ก็จะเข้ามาในหน้า Setting Enter
nvda
กดตัว T หา Typing Setting
Typing settings
แล้วไปเลือก Sound นะครับ แท็บไปหนึ่งที่
Typing settings
แล้วก็เลือก
Typing หนึ่ง
Typing หนึ่ง
Typing สอง
Typing สอง
Typing สาม
Typing สาม อ่ะ ผมเอา Typing หนึ่งดู
Typing Typing หนึ่งสามศูนย์ Typing หนึ่ง
อ่ะ
Cat apply button cancel OK button desktop Start N Notepad Untitled Note
โอ้ อันนี้เสียงใหญ่โตมโหฬารเลยครับ ประมาณนี้นะครับ
Notepad ดัน save desktop.
ก็ ถือว่าเป็นลูกเล่นอีกตัวหนึ่งของ Add-on nvda นะครับ ที่นักพัฒนาเขาทำมาให้พวกเราได้ใช้กันนะครับ ส่วนใครคิดว่า อืม ไม่จำเป็นหรอกนะครับ เขาก็อ่านตัวอักษรอยู่แล้วนะครับ ก็ถามว่าจำเป็นต้องติดตั้งไหมสำหรับผมผมก็บอกว่าผมไม่จำเป็นต้องติดตั้งก็ได้ แต่สำหรับเพื่อนๆต้องการลูกเล่นแบบ อ่า เล่นแบบสนุกสนุกนะครับ มีเสียงพิมพ์ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ก็เชิญติดตั้งได้ตามสบายนะครับ ลิงก์ผมก็จะวางไว้ใน อ่า description หรือคำอธิบายใน YouTube ให้เพื่อนๆไปโหลดได้นะครับ ก็ยังไงแล้วคลิปของผมก็น่าจะประมาณนี้ก่อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดี ร่ำรวยเงินทองและสุขภาพกันทั่วหน้านะครับ ถ้าชอบและเห็นว่าคลิปนี้เป็นผลประโยชน์นะครับ ต่อเพื่อนๆก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ถ้าท่านชื่นชอบสไตล์การแนะนำสาธิตวิธีการใช้แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมต่างๆของเพื่อนไอทีอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเพื่อนไอทีของเราด้วยนะครับ